สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ที่นี่เราสนับสนุนการเรียนรู้ เสริมสร้างศักยภาพ สร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลง เพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาลในการจัดการสุขภาพในคลินิกและชุมชน ให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ มีความสามารถในการจัดการภัยพิบัติ และการดูแลผู้สูงอายุ มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม การวิจัย เทคโนโลยี และการใช้ภาษาที่สามในการสื่อสารค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าที่นี่เราเรียนอะไรกันบ้าง ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เราใช้เรียนค่ะ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยและครบครันค่ะ ที่นี่เป็นห้องปฏิบัติการหรือที่เรียกว่าห้อง เอ็น แอล อาร์ ซี นะคะ เป็นห้องที่เราฝึกปฏิบัติการจำลองก่อนที่เราจะไปเจอกับผู้ป่วยจริงค่ะ ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหุ่นจำลองต่างๆ ที่เราใช้ฝึกหัตถการต่างๆ ได้จริงค่ะ เช่นหุ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นหุ่นที่เราสามารถใส่สายให้อาหารได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหุ่นทางด้านนี้บ้างนะคะ หุ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นหุ่นที่เราใช้สำหรับเปิดเส้นให้น้ำเกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหุ่นต่อไปกันเลยค่ะ หุ่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหุ่นที่เราใช้สำหรับการดูดเสมหะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันบ้างนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับการพยาบาลฉุกเฉินค่ะ เราจะได้ฝึกการช่วยชีวิตคนขั้นพื้นฐาน และการพยาบาลที่เกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินต่างๆค่ะ และในขณะนี้นะคะ พี่ๆกำลังทำการช่วยชีวิตคนขั้นพื้นฐานค่ะ คือการทำ ซี พี อาร์ นั่นเอง จะมีการกดนวดหัวใจค่ะ แล้วก็การช่วยหายใจโดยการใช้ Ambu Bag นะคะ เราจะมีอุปกรณ์เสริมในการช่วยกระตุ้นหัวใจก็คือเครื่อง เอ อี ดี นั่นเองค่ะ
ของผู้ป่วยตามที่เห็นในรูป
ช้อย ห้องนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีหุ่นที่แปลกตาใช่ไหมคะ ห้องนี้เราจะใช้สำหรับการฝึกการพยาบาลด้านสูตินรีเวชค่ะ เราจะฝึกการทำคลอดจากหุ่นตัวนี้จริงๆนะคะ ที่เสมือนกับแม่ที่ท้องจริงค่ะ รวมทั้งเรายังมีอุปกรณ์ที่ครบครันที่เสมือนกับตอนที่เราอยู่ในห้องคลอดจริงค่ะ ผ่านจากห้องคลอดมาแล้วนะคะ เรามาอยู่ในห้องเด็กกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราทำคลอดแล้วนะคะ เราจะส่งเด็กมาอภิบาลที่ห้องนี้ค่ะ เห็นไหมคะน้องๆ ในห้องนี้มีทุกอย่างพร้อมสำหรับให้เราทำการฝึกการดูแลเด็กและทารกค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นที่ที่เราฝึกการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กค่ะ เสมือนยกห้องอนุบาลมาไว้ที่นี่เลยค่ะ สำหรับชั้น ห้า นะคะ เราจะเป็นห้องฝึกปฏิบัติการทางกายวิภาคค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ห้องนะคะ อย่างห้องที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นห้องแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ซึ่งเอาไว้ศึกษาเรื่องเซลล์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเดลระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งมีให้เรียนรู้ทุกระบบครบถ้วนค่ะ ห้องที่สองนะคะ จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมสำหรับการเรียนกายวิภาคค่ะ เราสามารถดูชิ้นส่วนต่างๆในรูปแบบ ทรี ดี หรือสามารถแยกดูเป็นส่วนๆได้อย่างละเอียดค่ะ ซึ่งสองห้องนี้นะคะ เราสามารถมาใช้ในชั่วโมงเรียน หรือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ ระเบียบการใช้ห้องปฏิบัติการนะคะ เราสามารถมาใช้ได้ตลอดค่ะ แค่เราทำการจองห้องผ่านระบบของคณะ ซึ่งจะมีพี่ๆคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลาค่ะ ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือห้องนี้ค่ะ ห้องสมุดของเรานั่นเอง เรามีห้องสมุดของมหาวิทยาลัยที่มีหนังสือที่ทันสมัย รอให้เราไปอ่านอยู่ค่ะ และเพื่อให้นักศึกษาพยาบาลของเรามีทักษะที่พร้อมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องเทคโนโลยีต้องมาห้องนี้เลยค่ะ มีพร้อมทุกสิ่งให้เลือกสรรค่ะ เพื่อให้พวกเราจบไปเป็นนักจัดการสุขภาพในคลินิก รวมทั้งการดูแลผู้สูงอายุ เรามีสถาบันวิชาจารย์ที่ให้พวกเราได้เรียนรู้ประสบการณ์จากผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คณะพยาบาลศาสตร์ของเราน่าอยู่และน่าเรียนใช่ไหมคะ ถ้าสนใจมาสมัครเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ